เรื่องของไอ้สัปปุริสธรรมหรือว่าธรรม7ประการของก็คือ ธรรมที่ทำให้เราเป็นคนดีนะ อันนี้ก็เป็นหลักธรรมในพุทธศาสนาอยู่แล้วนะ ก็เป็นอะไรเป็นแนวทางพัฒนาตนให้ทางด้านศีลสมาธิแล้วก็ปัญญา เพื่ออะไรเพื่อความสัมพันธ์กับคนอื่น ทีนี้ก็มีกล่าวในอังคุตตรนิกายสันตกะ นิบาตนะ ในเรื่องของสัปปุริสสูตรสัปปุริสสูตร สัปปุริสธรรมเนี่ย7ที่เราได้พูดถึงว่ารู้เหตุรู้ผลที่จริงนะ ตามหลักธรรมเขาเรียกว่าข้อที่1ก็คือธรรมัจจะธรรมัญยุตาธรรมัญยุตาก็คือรู้จักธรรม รู้ว่าสิ่งใดควรหรือไม่ควร สิ่งใดดีหรือชั่ว สิ่งใดเหมาะสมหรือว่าไม่เหมาะสม นะ อันนี้ก็อยู่ในศีล ข้อที่2คืออัตถัญญุตาอัตถัญญุตาก็คือรู้จักประโยชน์ ก็รู้ว่าสิ่งใดมีประโยชน์หรือ ไม่มีประโยชน์ มีประโยชน์เฉพาะหน้าหรือระยะยาว อันนี้เรียกว่า อัตถัญญุตา อันที่3คืออัตตัญญุตาก็คือรู้จักตน เราเรียกว่า รู้ความสามารถขีดจำกัดจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเอง เมื่อวานพูดถึงเรื่องจิต อันนี้ก็พูดโดยรวมคร่าวๆว่ารู้จักตัวเอง อันสี่ก็คือมันตัญญุตาก็คือรู้จักประมาณ รู้จักพอดี ใน ทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องกินเรื่องนอนเรื่องพูดค่าใช้จ่ายอันนี้ก็อยู่ในศีลเหมือนกันนะครับ อันที่ห้าก็คือกาลัญญุตา กาลัญญุตา ก็ให้รู้จักการ รู้จักเวลาที่เหมาะสม ในการกระทำสิ่งต่างๆอันไหนควรไม่ควร อันที่หกก็คือ ปริสัญญุตาก็รู้จักชุมชนบริบท รู้ว่าควรประพฤติอย่างไรในกลุ่ม คน เราเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้เราควรจะประพฤติตนอย่างไร อันนี้ก็อยู่ ทีนี้ก็อันที่เจ็ดก็คือปัตถะยยุตาก็คือรู้จักอุปการะคุณ รู้จักบุญคุณคน ตอบแทนคุณตามควร ทีนี้เรามาขยายว่าถ้าเราจะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย เราจะนำมาใช้ยังไง ในเรื่องของ ธรรมยุตารู้จักธรรม ก็เห็นผิดว่าเห็นผิดเป็นชอบเห็นชอบเป็นผิดเนี่ย อันนี้เป็นรากเหง้าของปัญญา เราจะไปฟังกลุ่มไหนพูดก็ได้นะบางทีก็อาจจะตีความ ตามของเขาเรียกว่าตาม ตัวเองที่เขาอยากจะพูด แต่ทีเนี้ยถ้าเราไม่รู้จักธรรมเป็นบาทเบื้องต้นเราจะแยกไม่ออกว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิด ตามหลักธรรมและตามเหตุและผล ทีนี้เราก็จะกลายเป็นว่าการโกงเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี เพื่อให้ได้ ของดีๆมาได้เงินได้ทองมา แต่จริงๆแล้วเป็นอกุศล ทีนี้เราก็จะอ่านว่าไอ้พูดความจริงแม้จะขัดใจเนี่ยมันเป็นธรรม เวลาเราไปพูดความจริง มันเป็นธรรมะนะแต่มันก็เขาเรียกว่ามันไปขัดเขาเรียกว่า มันไปขัดใจคนที่มาเขากล่าวเนี่ย เราก็จะทำให้เกิดเขาเรียกว่าเราเนี่ยไม่รู้จักเหตุใช่ไหม หรือเวลาเราไปรู้ว่ามันเป็นข่าวปลอมอย่างเงี้ยแล้วก็ดู เราก็แชร์ไปก็น่าเชื่อถือ แต่จริงๆแล้วมันก็ไปสร้างทุกข์หรือว่าไปก่อ ความสงบไม่ให้สังคมสงบขึ้น อันนี้ก็รู้ว่าอันไหนเป็นธรรม ทีนี้ อัตถัญญุตาก็คือรู้จักประโยชน์ ในขณะที่ว่าเราไม่ใช่ว่า ประโยชน์เนี่ย มันก็จะมี สามระดับประโยชน์สามระดับ ก็คือประโยชน์ตนก็คืออัตถะ ประโยชน์ผู้อื่นก็ปริทัก หรือว่าประโยชน์ทั้งสองฝ่าย แต่ทีนี้เหมือนกับในพระสูตรที่บอกว่าประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นนั่นแหละ อันนี้แหละเราก็ เอามาใช้ได้ ในชีวิตประจำวัน ทีนี้รู้จักตนเนี่ยเราก็ จะรู้ว่าเราเป็นใคร บางทีเรากล่าวธรรมอย่างเงี้ยเราก็จะฟาดงวงฟาดงานพาดพิงของคนอื่น เขาจะพูดอะไรก็ให้พูดไปอันนี้ก็รู้จักตนถ้าเราไปกล่าวพาดพิงมันก็จะกลายเป็นว่าเรามีโอ้อวดเกินตัว เหมือนกับว่าดูถูก เนี่ยดูถูกเขาดูถูกตนเองจนเกินไป อันนี้เป็นพื้นฐานของความ ถ่อมเนื้อถ่อมตน เป็นการพัฒนา เป็นถ้าเรารู้เราก็จะมีการพัฒนาอย่างเป้าหมาย ต้องรู้จักว่าเราเนี่ยมีอารมณ์เป็นยังไงอารมณ์ร้อนไหม ขีดจำกัดของร่างกายเรา ทำงานได้แค่ไหนเราอยู่ได้แค่ไหน ก็อันนี้เรียกว่ารู้จัก รู้ประมาณ รู้จักประมาณก็คือพอดี พอดีคือหัวใจของความสุขในพระพุทธศาสนา มากเกินไปก็ทุกข์น้อยเกินไปก็ขาดพอดีก็สุข ในทางของเรียกว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็ให้ รู้จักนะแล้วก็พอเพียง นี่ก็เขาเรียกพอเพียงมา ต่อไปก็คือ รู้กาล กาลัญญาตา เวลาเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญในการทำงานสื่อสาร ของดีของเราเนี่ย พูดดีเวลาเนี่ยถ้าเราพูดดีมันก็จะได้เป็นของดี แต่พูดเรื่อยเปื่อย พูดหาเรื่องชาวบ้าน มันก็จะกลายเป็น เสียเวลาทำให้เวลาแบบเสียหมด อันนี้ก็นำไปใช้ได้ ไอ้รู้จักชุมชนรู้จักชุมชนก็สามารถที่เราจะปรับตัวเข้ากับชุมชนกลุ่มคนวัฒนธรรม ไม่ใช่ไปประจบแจงนะแต่ว่า เราเนี่ยอยู่ร่วมกันด้วยปัญญา ไปรู้จักธรรมนี่แหละมันจะไล่มา สุดท้ายก็คือ เรียกว่า รู้จัก
บุคคล
การหรือว่ารู้จักชุมชน ทีนี้ปัญหายยุตตาเนี่ยมันจะรู้บุคคลสี่หลักด้วยกันก็คือ หนึ่งก็มารดาบิดาสองครูอาจารย์สามประเทศสังคมสี่ พุทธศาสนา อันนี้เราจะตอบแทนยังไงก็ตามกำลังตัวเองไม่จำเป็นต้องทำใหญ่โต โออาเอาหน้าเอาตานะครับ อันนี้ก็เป็นหลักธรรมของคนดีสีสังคม ถ้าเราเป็นคนดีสีสังคมปุ๊บเนี่ยมันก็อยู่ในกรอบของศีล แล้วก็สมาธิ ปัญญาประมาณนี้ครับอาสาธุ
ขอบคุณครับอาจารย์